เมืองไทยนะครับ รถไฟความเร็วสูงมันหมายถึงรถไฟที่เดินทางต่างจังหวัด ที่กำลังสร้างอยู่ในนี้ก็รถไฟกรุงเทพโคราชนะครับ หรือกรุงเทพนครราชสีมานั่นเอง ซึ่งเป็นรถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อมต่อกับสปป.ลาวแล้วก็จีนนะครับ ก็เป็นทางรถไฟที่เราใฝ่ฝันกันมานานครับ ผมอยู่จังหวัดหนองคายก็ใฝ่ฝันอยากจะนั่งนะครับ เห็นแต่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเขา เขามีรถไฟต่างจังหวัดนะครับ รถไฟความเร็วสูงต่างจังหวัด ก็จะได้นั่งแล้วใช้เวลาในการเดินทาง น้อยลงนะครับ <coughs> อย่างลุงเกียรตินี่ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพถ้าไม่นั่งเครื่องบินก็จะนั่งรถส่วนตัวหรือรถโดยสารนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ยิ่งเทศกาลก็จะใช้เวลานานกว่านั้นนะครับ มีผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนมากก็ทำให้การจราจรติดขัดนะครับ ซึ่งเป็นการ สิ้นเปลืองนะครับ เป็นการสิ้นเปลืองหมดเงินกับการเดินทางไม่ใช่น้อยนะครับ ไอเราจะไปนั่งเครื่องบินหรือจะไปโน่นนี่นั่น มันก็ ฉุกละหุกครับ บางทีไม่ได้จองล่วงหน้าก็ค่าตั๋วก็อาจจะแพงนะครับ ถ้าเป็นรถขนส่งระบบราง ถ้าเป็นรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเราก็ทำให้เราเดินทางไปมาสะดวกสบายนะครับ สามารถที่จะขนผู้โดยสารในเวลาอันสั้นจำนวนมากนะครับ เพราะแต่ละขบวนแต่ละขบวนก็มีผู้โดยสารเป็นหลักพันหรือหลายพันคนได้ครับ ซึ่งลุงเกียรติก็มีโอกาสได้ไปไปนั่งมานะครับ อยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นหรือยุโรปนะครับ ก็ทำให้ประเทศเรานี่ก็ยังยังรออยู่นะครับ แต่ถ้าระบบรางในกรุงเทพมหานครเราก็มีระบบรางที่ ควบคุมไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ก็ส่วนใหญ่เสียด้วย ก็ยังเหลือโครงข่ายการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางออกตกนะครับ เข้าสู่ส่วนกลาง ถ้าสมมติเราโครงการนี้มันสำเร็จก็จะทำให้การเดินทางสัญจรไปมาระบบรางเนี่ยก็จะทำให้ถนนหนทางก็อาจจะปลอดรถหรือว่าลดจำนวนประชากรลดลงโดยโดยโดยนัยสำคัญนะครับ ก็คือการเดินทางที่มันสะดวกสบายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งรถส่วนตัวนะ หรือนั่งรถโดยสารก็จะทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายและประหยัดเวลานะครับ เวลาสำคัญที่สุดครับ ก็คือตามแผนนะครับ ตามแผนรถแมพเขาก็ประมาณเดินทาง หกร้อยเก้า กิโลเมตรนะครับ ระหว่างหนองคายกรุงเทพมหานคร ถ้าขับรถส่วนตัวหรือใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็จะใช้เวลา สิบ ชั่วโมง ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ ถ้าสมมติว่า รถไฟความเร็วสูงเสร็จแล้วก็ หกร้อย เก้า กิโลก็ใช้เวลาเดินทางแค่ สาม ชั่วโมง สิบห้า นาทีอ่าก็ลดลดเวลาไปประมาณ สองส่วนสามเนาะก็ถือว่า เวลาที่เราลดไปได้ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงอ่ะ หกเจ็ด ชั่วโมง สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับมีมีการสูญเสียมีการสูญเสียเวลาไปกับพวกนี้นะครับเราไปนั่งอยู่บนรถเนาะ บางครั้งก็เจ็ดชั่วโมงเราก็สามารถที่จะไปทำภารกิจอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ นั่นก็เห็นว่า ความ สำคัญของเวลาเป็นหลักเดี๋ยวนี้ทุกคนแข่งขันก็คือแข่งขันด้านเวลานั่นเองครับ อ่านั่นแต่ด้านเวลานั่นเองก็เหมือนกับว่าการสื่อสารเนาะเมื่อก่อนเราก็ใช้โทรศัพท์ไม่ไม่แพร่หลายเหมือนทุกวันนี้เราก็ใช้การเขียนจดหมายก็ใช้การเดินทางในการถามตอบกันใช้เวลาเดินไปเดินมาก็คือเอาจดหมายไปแล้วก็จะตอบแล้วกลับคืนมาใช้เวลาเป็นเดือนใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เราแค่ยกหูเราก็สามารถที่จะโทรคุยกันรู้เรื่องเห็นหน้ากันได้ใช่ไหมครับ หมายถึงเทคโนโลยีอันนี้การขนส่งเราก็ตั้งแต่ไหนดึกดำบรรพ์มาแล้วก็เดินทางมามันอาจจะดีหน่อยนะปัจจุบันอาจจะดีหน่อยการเดินทาง รวดเร็วขึ้นหน่อยแต่ก็ยัง อิงอยู่กับรูปแบบเดิมๆนะครับแต่ถ้าเรามาใช้ก็รถไฟความเร็วสูงซึ่งเดินทางประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเดินทางก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นมิติใหม่ของการเดินทางของเรานะ ก็ ไงๆก็ทำแล้วแล้วก็อยากจะให้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ทำให้สำเร็จเถอะครับเพราะว่ากรุงเทพโคราชนี่ผมเห็นทำมาก็ประมาณ สามสี่ ปี ห้า ปีนะครับจนรถไฟลาวจีนเนี่ยเขาเสร็จไปตั้งแต่ปีกายปี เขาใช้งานมาแล้วแต่เราก็ยังไปไม่ถึงไหนนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็เอาใจช่วยนะครับผมผู้จะใช้บริการคอยจะใช้บริการอยู่นะครับ เห็นข่าวการอัปเดตแล้วก็ถือว่าโอ้ก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อยครับ ก็ไปดูข่าวเมื่อเช้านี้ก็ ถือว่า ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วก็ไม่ใช่เรื่อง